เทศบาลนครเชียงรายจัดพิธีอัญเชิญเงินขวัญถุงพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดินชุมชนหัวฝาย เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 นายวันชัยจงสุธนามณี นายกเทศมนตรีนครเชียงราย มอบหมายให้นางสาววรรณพัฒน์จินดาขัด รองนายกเทศมนตรีนครเชียงราย พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล ว่าที่ร้อยตรีบุญยฤทธิ์อายุยืน รองปลัดเทศบาล ข้าราชการคณะครูโรงเรียนอนุบาลหัวฝาย เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน และประชาชนในชุมชนหัวฝาย ร่วมประกอบพิธีอัญเชิญเงินขวัญถุงพระราชทานอย่างสมเกียรติ กองทุนแม่ของแผ่นดินมีบทบาทสำคัญในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ผ่านพลังความสามัคคี ความพึ่งพาตนเอง และการฟื้นฟูสังคม โดยมีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจ ปัจจุบันเทศบาลนครเชียงรายมีการจัดตั้งกองทุนแม่ของแผ่นดินแล้ว 15 กองทุน และยังคงเดินหน้าพัฒนาชุมชน เด็ก เยาวชนและครอบครัว ควบคู่กับการส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้กองทุนแม่ของแผ่นดิน ชุมชนหัวฝายเข้มแข็งและยั่งยืนต่อไป กองทุนแม่ของแผ่นดินเพื่อสืบสานพระมหากรุณาธิคุณ และพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนตั้งต้นของกองทุนแม่ของแผ่นดิน มาตั้งแต่ปี 2547 เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงให้ชุมชนทั่วประเทศ ทีมข่าวท้องถิ่นนิวส์รายงาน